กรณีพิพาทว่าสัญญาว่าจ้างดังกล่าวเป็นสัญญาว่าจ้างทำของหรือสัญญาจ้างแรงงาน กรณีผู้ที่มารับจ้างขนส่งสินค้าให้แก่ผู้ว่าจ้างจะได้รับค่าจ้างขนส่งสินค้าเป็นรายเที่ยว เฉพาะวันที่มีการขนส่งสินค้าเท่านั้น หากวันใดไม่มีการขนส่งสินค้าผู้รับจ้างก็จะไม่ได้รับค่าจ้างแต่อย่างใด โดยผู้ว่าจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้างในวันนั้นๆ ค่าจ้างดังกล่าวก็มิได้คิดกันเป็นรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือน ผู้รับจ้างขนส่งสินค้าไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุด ค่าจ้างในวันหยุดพักผ่อนประจำปีดังเช่นพนักงานอื่น ที่เป็นลูกจ้างของผู้ว่าจ้าง ผู้รับจ้างจะต้องมีพาหนะที่ใช้สำหรับการขนส่งสินค้า โดยผู้ว่าจ้างมิได้เป็นผู้จัดหา และผู้รับจ้างจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าน้ำมันรถ ค่าบำรุงรักษารถค่าอะไหล่และอุปกรณ์เกี่ยวกับรถเองทั้งสิ้น ผู้รับจ้างมิได้อยู่ภายใต้ระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของบริษัทผู้ว่าจ้างดังเช่นพนักงานอื่น เมื่อผู้รับจ้างขนส่งสินค้าหยุดงาน หรือไม่มาส่งสินค้าเพราะเหตุของการเจ็บป่วยก็ดีไปทำกิจธุระใดๆก็ดี ผู้รับจ้างขนส่งสินค้าก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างสำหรับวันที่ไม่ได้มาทำการส่งสินค้าและหยุดงานไปนั้น จากข้อเท็จจริงข้างต้นย่อมแสดงให้เห็นว่าในการขนส่งสินค้านั้น ผู้รับจ้างจะต้องมีรถบรรทุกสินค้าของตนเอง ผู้ว่าจ้างจะจ่ายค่าจ้างให้เฉพาะวันที่ได้ปฏิบัติงานส่งสินค้าให้แก่ผู้ว่าจ้างเท่านั้น วันที่ไม่ได้ปฏิบัติงานจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง การจ้างงานขนส่งสินค้าเช่นนี้ จึงมีลักษณะบ่งบอกถึงผู้ว่าจ้างมุ่งผลสำเร็จของงาน คือให้มีการขนส่งสินค้าไปให้ลูกค้าตามช่วงเวลานั้น จนสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นสำคัญ หาได้มุ่งถึงแรงงานที่ผู้ว่าจ้างจะได้รับจากการขับรถของผู้รับจ้างไม่นอกจากนี้ยังปรากฏว่าในการทำงานนั้น ผู้รับจ้างจะมาทำงานในวันใด ก็ได้ตามความสมัครใจแสดงว่าผู้ว่าจ้างไม่มีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาผู้รับจ้างว่า ผู้รับจ้างจะต้องมาทำงานวันใด หรือเวลาใด ผู้รับจ้างจะมาทำงาน หรือไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้รับจ้างเอง ไม่มีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานว่าผู้รับจ้างจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าจ้าง และหากผู้รับจ้างฝ่าฝืนไม่ยอมปฏิบัติตามผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์ลงโทษทางวินัยแก่ผู้รับจ้างได้ ซึ่งอำนาจควบคุมบังคับบัญชาลูกจ้างเป็นสาระสำคัญของสัญญาจ้างแรงงานนิติสัมพันธ์ระหว่างผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้าง จึงมีลักษณะเป็นสัญญาจ้างทำของหาใช่เป็นสัญญาจ้างแรงงานไม่ ผู้ว่าจ้างจึงไม่ต้องจ่ายค่าชเดให้ผู้รับจ้างและที่สำคัญผู้ว่าจ้างไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนความผิด และความเสียหายที่ผู้รับจ้างได้ก่อให้เกิดกับบุคคลภายนอกระหว่างทำงานที่ว่าจ้างนั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 13825/2555 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตร-ไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ